ก็ตอนนี้เห็นโยม หาของบนกองขยะ ถังขยะนะในกองขยะ แต่ดูมือเหมือนกับเสียไปข้างหนึ่งขี่รถผ่าน ธรรมสัญจรก็เลยแวะ สอบถามดู อ๋อ โยมหาอะไรโยม อยู่ริมถนน
หาขวดหา
หาขวด
ครับ
เหรอ แล้วแขนเป็นไรเนี่ยเห็นดูใช้แขนเดียวเอง
ของผมเส้นสมองเส้นโลหิตในสมองตีบครับ
อ๋อเส้นสมองฮิตแต่เอางี้เดี๋ยวจะมา เดี๋ยวหาที่ไหนไปไปไปท้ายรถไหม ไปไปนายโยมขี่ขี่รถไป ไปโยมโยมขี่ได้ใช่ไหม
ได้ครับ
เอามามาเดี๋ยวมาคุยตรงนี้หน่อย ดูชีวิตคนตราบใดยังไม่ สิ้นลมหายใจ ก็ต้องดิ้นกันไปตามเหตุ ชีวิตที่เลือกได้ ไป ดับดับเครื่องกินน้ำมันไป แล้วก็เปิดเปิดไฟค้างได้ใช่ไหม ไปไป
เปิดไฟค้างได้
ไปไปไปดับเครื่องแล้วก็เปิดไฟเหมือนเดิม นี่ให้โยมมานี่ซะ เออโยม เออเดี๋ยวมา เอาเอาเก้าอี้มานั่งนี้ก็ได้สักสักครู่หนึ่ง ประพาสเอาเก้าอี้ไป โอ้ขาเป็นแผลด้วยเหรอ ไปโดนอะไรมาเนี่ย ลึก
รถชนผมตกถนนแล้วก็
เดี๋ยวรถชน
ครับ
ตกตกถนน
ตกถนนที่ผมไปหาของเก่า
โอ้
แล้วก็ ผมถูกไอ้รถผมเองน่ะนั่นขาหัก
ไม่ต้องไป หมอไหม
แล้วเราไปหาหมอยังเนี่ย
ผมมันปีจะครึ่งอยู่แล้วครับ
เหรอ
เลยผม ไปหาอยู่สี่ห้าหนแล้วก็
แล้วแผลดีขึ้นไหม
นี่แหละครับปีกว่าก็ดีขึ้นแต่ก่อนนี้
โอ้
ไม่รีบมันจะกินลึกนะ
เนี่ย ไอ้นี่มันกินลึกลงไปหรือเปล่า
ใช่ต้อง
มันจะกินลึกนะ
ต้องเอายาใส่
กลัวเป็นบาดทะยักนั่นนะ
ผมก็ใส่ ไอ้บัตร
แล้วก็ปิดแผล
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมานี่มาเดี๋ยว
ผมก็
กลัวเป็นบาดทะยัก
ผมก็ล้างทุกวันนะครับ
เอามามา
ล้างด้วยน้ำเกลือแล้วก็ อะไรอะเบตาดีน ทาทุกวันครับ แต่นี้ก็ ปิดแล้วก็
เอามานั่งนี่ครับ
โยมโยมนั่งนี่นะ นั่งนั่งได้ไหมดูพลิกไหม
ได้ครับ
เอาเอาริมถนนเนี่ยเนาะเอาโยมนั่งนี่ เออเออ นี่ก็เป็น บรรยากาศ สดๆที่เจอ กลัวเป็นบาดทะยักขาเป็นแผลขนาดนี้ ไอ้นี่มันมันยังเลือดออกอยู่ใช่ไหม
อ๋อ ไม่ไม่ไม่ออกมีแต่พวกน้ำเหลืองครับ
อืม แล้ว
แต่ถ้าปะเปิดบางทีก็ไม่ดีดูมันจะ
และและโยมอยู่กับใครที่บ้าน
มีสามคนครับแฟนผมแล้วก็ แล้วก็ลูกสาวครับ
อยู่ตรงนั้นตรงตรงนี้ตรงนี้ไม่เป็นไร อยู่กับแฟน
ครับ
ก็คือภรรยา
ลูกสาวครับ
กับลูกสาว แล้ว แฟนทำอะไรอยู่บ้าน
ผมก็ทำงานบ้านแล้วก็ เช้าก็ไปส่งลูกไปโรงเรียนครับ
ส่งลูก
ไปวิไล
ส่งลูกไปเหรอลูกโตยัง
ส่ง สิบแปดครับ
เรียนอะไรอยู่ลูก
ปปวชปีสามครับ
ปวชปีสาม
และเขาไป สมัครต่อปวสแล้วครับเมื่อวานนี้
แล้ว เอาเงินมาจากไหนไปเรียนกันไปใช้กัน
ผมหาของเก่าครับ
ได้พอเหรอ เดี๋ยวพาไปยืนข้างหลังนั้นหน่อยข้างหลังไปไปโบกรถ
ลูกสาว เรียนเก่งๆได้ทุนเดชครับ
ฮะ
ได้ทุนเดช
ได้ทุนเรียนเก่ง
ครับ
อืม
ปีง่ายหมื่น
อ๋อปีหนึ่งได้ทุนหมื่นหนึ่ง แต่โยมก็ ส่งเสียเรื่องค่าใช้จ่าย
ครับ
และวันๆได้เท่าไหร่ที่หากินกันแบบ ที่เก็บ
บางทีก็ แล้วแต่คนก็ให้ด้วยครับเพราะผมเก็บมาหลายปีเขาก็เก็บมาให้ผม
อืมเรามีคนก็เก็บไว้ให้ด้วย แต่ลูกรู้ไหมว่าพ่อก็ลำบาก ลูกลูกสาวรู้ไหม
ลูก
และลูกสาวทำตัวดีไหม
ครับ ลูกสาวผมเรียนเก่งครับ ไอ้เทอมต้นยังได้เกรดสี่ครับ
แต่เขาบอกมาว่าถ้าเขาเรียนจบเขาจะเลี้ยงเรา บอกไหม
ครับ ปกติเขาอายุไม่ถึงที่แปดเขาก็จะทำงานในอะไรเซเว่น
อืม
ทีนี้ว่าเขาอายุไม่ถึง
อ๋อต้องให้ถึงก่อน
ครับ
ก็จะทำงานเซเว่นช่วย
ครับ
อืม แล้วคิดว่าจะพึ่งลูกได้ไหมคนนี้คิดว่า
ผมก็ไม่ได้คิดนะครับ
อืม แล้วถ้า
แต่ผมก็ต้องทำหน้าที่ของผม
อ๋อทำหน้าที่ พออายุมากไปโยมยิ่งไม่มีเรี่ยวแรงนะ
ครับ
จะแก่ตัวไป
เพราะว่า
แล้วนี่ต้องหาถึงกี่โมงอะกว่าจะกลับบ้าน
อ๋อผม ผมออกทุกวัน ก็ได้เที่ยวเดียว คือ
นี่ได้แค่กล่องกระดาษ
ครับนี่
ขวด
นี่ผมไปขายมา
และโยมไม่กลัวเชื้อโรคเหรอ
นะครับ
ในถังขยะมันเต็มไปด้วยเชื้อโรค มือก็ไม่ใส่ถุงมือด้วยหยิบเอาหยิบเอา
ครับ ผมก็ ใส่กลับบ้านทำความสะอาดนะ
ฮะ
อาบน้ำอาบท่าทำความสะอาดหน่อย แต่ก่อนผมก็ปิดปิดปาก ไม่ค่อยสะดวก
แล้วถามจริงตอนนี้มีเงินเก็บไหมมีเงินใช้ไหม
อ๋ออย่างนั้นน่ะไม่มีครับ
ไม่มี นี่ขยันสู้ชีวิตเนาะขนาดเหลืออยู่แขนยกได้ข้างเดียวล้วงขยะอยู่
ครับ
แล้วเมียได้ช่วยอะไรไหมหรือแค่ดูแลงานบ้านก็ไปส่งลูก
ครับปกติเขาก็ตื่นตื่นในดึก หุงข้าวให้ลูกกินตั้งตีสาม
อืม กลายเป็น จริงๆลูกก็โตแล้วทำไมลูกจึงไม่ไปเรียนเองทำไมแม่ต้องไปส่ง
ทางไกลครับและอย่าง รถรถมอเตอร์ไซค์เขาก็ยังไม่ได้หัดขับ ขับไม่ได้
อ๋อ เรียนปวชปีสาม ก็จบมหก ใช่ไหมเท่ากับเป็นมหก ถูกไหม
ครับ
มสามก็ปอีกสามปีก็ปวชจบก็เท่ากับวุฒิมหก
ครับแล้วก็
แล้วคิดว่าเขาจะเรียนต่ออีกเหรอ
ไปสมัครไปแล้วครับเมื่อวานนี้ผม
แล้วจะเอาเงินที่ไหนไปเรียนต่ออีก
อ๋อก็นั่นนะครับ สมัครเสียค่าสมัครไปพันนึงแล้ว แล้วก็เขาบอกว่าค่าหน่วยกิตพันสี่เท่านั้นเอง
เดี๋ยวเขากล่าวว่าจะทำงานไหม เรียนไปด้วยหรือว่าให้พ่อส่งอย่างเดียว
ครับก็ ก็คงไม่แน่หรอกครับ จบปวสอีกสองปีใช่ไหมครับ แล้วเขาเข้ามหาวิทยาลัยอีกครับ โครงการเขาเข้ามหาวิทยาลัยครับ เพราะว่า เอ เอส เขาส่งต่อไปจนมหาวิทยาลัยก็ได้ เอ เอส ช่วยเหลือบ้างนิดหน่อยก็ยัง คิดว่า ผมก็ มี เงิน พิการ พันหนึ่ง
อืม
เงินคนแก่ คนแก่อีกเจ็ดร้อยครับ
อืม
เพราะผมอายุ
เออ
ก็เงินเดือนได้พันเจ็ดครับ ก็
ก็แสดงว่าโยมมีทุกอย่างก็เพื่อลูกสาว
ครับ
ลำบากไหมชีวิตอย่างนี้
ก็ลำบากนะครับ แต่ว่า มันก็ต้องไปตาม
เพื่อลูกอย่างเดียว และตอนหนุ่มๆทำอะไรที่แขนยังดีอยู่ ที่เส้นเลือดยังไม่ตีบนะ
ผมก็ เผาถ่าน
เขาทาน
เผาถ่านเป็นอาชีพหลังครับ แล้วก็ พอเส้นโลหิตตีบผมก็
คิดว่า
ทำอะไรไม่ได้
อนาคตโยมทั้งหมดก็ฝากไว้ที่ลูกใช่ไหม เป็นงั้นหรือเปล่า
ไม่ครับ
ไม่หรือว่าหวังให้เขาเรียนจบเท่านั้นเอง
ครับ
แล้วพอเขาจบแล้ว โยมจะอยู่ยังไงต่อถ้าเกิดเขาไปจากโยม และถ้าไม่ส่งเสียสมมตินะ
ครับ ก็คงจะต้อง อยู่กัน ไปตาม ยถากรรมนะครับ
ยถากรรม แล้วแต่
แล้วแต่จะ
เปลี่ยนไป
ครับ ถ้ามีวาสนาต่อกันก็ เขาก็คง
คงจะดูแลโยม เนี่ยโยมดูชีวิตความเป็นจริง พ่อถึงจะ ไม่สมบูรณ์แบบในร่างกายเส้นเลือดตีบ เป็นอัมพฤกษ์ไปข้างหนึ่งก็ยังออกรถเครื่องหาของเก่าเก็บไปตามถังขยะ มือก็ไม่ได้ใส่ถุงมือบางทีเชื้อโรคก็มีแต่ว่า ทุกอย่างก็ต้องมองข้ามมันไปหมด แล้วก็หวังให้ลูก เรียนจบม หกเสร็จก็จะไปต่อ เรียนอีก แต่อาตมาก็คิดว่าลูกก็ต้อง ควรจะไปหางานทำ ส่งตัวเองเรียนด้วยเพราะสภาพพ่อ ก็ดูแล้วก็คงไม่ไหว ส่วนแม่บ้านก็อยู่ที่บ้านคอยส่งลูกไปเรียนขี่รถเครื่องไม่เป็น อืม อ่ะอาตมาจะช่วยในเบื้องต้น เดี๋ยวเอา ตอนนี้ถามตรง โยมต้องการอะไรตอนนี้ชีวิตปัจจุบันนี้
ครับ
มีมีหวังอะไรไหมตอนนี้
ผมก็ ทำ ของผมไป แบบพออยู่พยายาม ให้หลุดพ้น
หลุดพ้นจากอะไร
คือว่า หารายได้ มากๆทางนะครับ ผมโครงการ ก็จะทำโรงเห็ด
ทำโรงเห็ด
ครับ
ต้องใช้ทุนเท่าไหร่โรงเห็ด
เพราะผมเคยทำมา
ว่าเคยทำมาเห็ดและ
เลยพอดีแค่นี้
อ๋อแล้วเป็นก็เลยเลิกไป
ครับ
ต้องใช้ทุนเยอะไหม
ไม่เยอะผม พยายามทำอยู่นี่
พยายามทำอยู่
ครับสะสม
คิดว่าต้องต้องใช้เงินเท่าไหร่จะทำเห็ด
ไม่เท่าไรครับ สองสามพัน
สองสามพัน
ครับแต่ผมก็เตรียมไม้เตรียม
อ๋อจะต้องทำโรงก่อน
ครับเสารั้วบ้านผมก็ ขุด ขึ้นมา
อ้าวงั้นจะมา ให้โยมไว้สักห้าหมื่นนะ เอาไว้เป็นทุนเอาไว้ใช้ และเรื่องลูกก็ค่อยๆจ่ายไปไม่ต้องให้ทีเดียว
ครับ
เดี๋ยวเด็กมันจะเสียนิสัยว่าพ่อแม่มันหาเงินได้ลูกสบาย
ครับ
มันจะใช้พ่อแม่จนตายก็ไม่ได้นะ เอาเงินไว้ให้โยมห้าหมื่นไป
แต่ แต่เขาก็ดูขี้เหนียว
ฮะ
แต่เขาก็ดูขี้เหนียว
ขี้เหนียวก็ตามแต่ต้องกตัญญูด้วยต้องสอนกตัญญูก่อน
ครับ
เอาเก็บไว้ห้าหมื่น นี่เป็นบุญของโยมที่ได้ทำมานะเนี่ย เอาเก็บไว้ เงินห้าหมื่นนะใส่กระเป๋าไว้เอาใส่ยังไง เอาข้าวปลาอาหารมาใส่เต็มรถเอาข้าวไปสัก แปดลูกก็ได้ เสื้อผ้า กางเกง ใส่เอาเกงขาสั้นนะเน้นสั้นวอร์มไม่ต้องยาวไม่เอา ข้าวกับข้าว เดี๋ยวให้ไปฟังวิทยุด้วยธรรมะเอาไปเปิดฟังจะได้หัดพุทโธเขานะเอาใส่เงินยังไม่เข้าเลยถุง เอาใส่เข้าไป เอา ใส่ยังไงเงินใส่เข้าไป เออ เดี๋ยวเดี๋ยวจัด รองเท้า แล้วนี่ไปหาหมอดีกว่าไหมให้ไปให้หมอเขาดูหน่อย
พี่เอาที่ไปรักษาด้วยนะ ผิวมันจะดำแล้วจะกินลึก
กลัว กลัวจะเป็นบาดทะยักแล้วต้องถูกตัดขาขึ้นมาจะลำบากนะ
กินลึก เหมือนอากงหนูเป็นอย่างนี้
กลัวนะเพราะว่าผิวด้านข้างมันเริ่มมีสีอื่นแล้วมันมีสีสีเปลี่ยนผิวแล้ว
ไอ้ อนามัยอยู่เลยไปนี่นะ
ไปหาหมอเลยดีกว่าไม่อนามัยนะไปโรงพยาบาลใหญ่ให้เขาดูนะ
ครับ ครับ
ไป เก็บไว้เงินห้าหมื่นนี่มันสำคัญสำหรับชีวิตโยมมากเลย
ครับ
และโยมอยากไปทำฟาร์มเห็ดโยมโยมก็ไปทำนะ รถโยมก็เก่ามากแล้วเดี๋ยวจะ ต้องซ่อมอีกเสียอีก เดี๋ยวก็กลับบ้านไปพักเถอะวันนี้นะอาบน้ำอาบท่าซะ อ่า เออชีวิต สุดท้ายก็แค่ลูกเนาะ ถ้าเขาดีก็ดีไปถ้าเขาไม่ดีก็ช้ำใจอีก
ครับ
ในนี้ลูกหลานพึ่งยากด้วยยุค สมัยนี้นะ
ถ้าเรียนไม่เก่งผมก็ ไม่รู้จะเป็นยังไงครับผมก็
แต่อาตมาต้องการคนกตัญญูมากกว่าคนเรียนเก่ง
ครับ
คนเรียนเก่งเยอะแยะที่ทิ้งพ่อแม่ ที่เห็นแก่ตัว
ครับ
ที่เอาเปรียบสังคม เยอะแยะ คนโง่กับรักพ่อแม่ดูแลพ่อแม่ไม่เอาเปรียบสังคม ก็มีเยอะฉะนั้น อาตมาก็ ไม่ได้ให้มากนะว่าต้องเก่ง เออเอาเสื้อตัวใหญ่ๆหน่อยนะให้เขาใส่ใส่รวมๆจะได้ใส่ง่ายตัวใหญ่ๆไซส์ไซส์ L เลย นั่นเล็กไปเล็กไปตัวนั้นเล็กต้องเอาไซส์ใหญ่ๆเสื้อหนาๆมีไหมผ้าหนาๆตัวใหญ่ๆเออ แขนสั้นจะสะดวกกว่าไหม
ได้ครับ
เออเอาแขนสั้นบ้าง แขนสั้น เออเงี้ยได้เลยตัวนี้นี่นี่นี่ นี่แหละเอาไปเลยสองสามตัวไปเลย กางเกงเป็น ขาสั้นเออนั่นไอตัวเอาไปเลยได้ได้ได้ ได้
ป้าเอาไข่ไปในลังก่อนไม่ใส่
ไม่ต้องไปบอกลูกนะว่ามีเงินนะ
ครับครับ
ให้ลูกเขารู้ว่าพ่อยังลำบาก ตัวเขาเอง กำลัง ต้องใช้คำว่า ใช้พ่อแม่ทำงานอยู่ ระวังถุงพลาสติกไปโดนขอนะบาดทะลุ
ใช่ใช่ระวัง
เนี่ยระวังขอนะนั่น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 ไม่ไม่ที่ที่ตั้งอยู่ที่ใส่ไปแล้วไม่ใช่ตรงนั้นที่ข้าวนั่นแหละเออระวัง
ดูแล้วครับดูแล้ว ดูแล้ว
น่าน่าจะเป็นถุงคนละถุงสลับกันถุงผ้า เดี๋ยวกลับบ้านนะข้าวเอาไปแปดลูกไปกินเป็นข้าวเจ้าข้าวหอมอย่างดี
ครับ
มีไข่ ไป เอาใส่
ข้าวก็กี่ลูก
อายุโยมเท่าไหร่แล้วนะ
เจ็ดสิบสองครับ
เจ็ดสองแล้ว
แปดแล้วครบแล้ว
โอ้ยังหาเงินเลี้ยงลูกอยู่มันได้ลูกตอนอายุเท่าไหร่เนี่ย
จะห้าสิบเจ็ดนี่ไงครับ
โอ้ ขยันจังเลยมาได้ลูกตอนแก่ด้วย
ครับ
เขาว่าได้ลูกตอนแก่จะมากลูกฉลาดนะ
ยัง
ส่วนมากนะเขาว่าลูกฉลาด แต่พ่อแม่ฉลาดหรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะพ่อเลี้ยงแล้วพ่อก็แก่แม่ก็แก่ เฮ้ยบางคนสร้างฐานะเรียบร้อยก่อนถึงค่อยมีครอบครัวก็แล้วแต่เหตุผลนะ อ้าวเรียบร้อยไหม เอาวิทยุไปเครื่องหนึ่ง เดี๋ยวไปเอาคู่มือและเปิดฟังมีสามร้อยแปดสิบเจ็ดชั่วโมงและกดเลขหนึ่งสวดมนต์เช้ากดเลขสองสวดมนต์เย็นเคยบวชไหม
เคยครับ
บวชนานไหม
บวชยี่สิบสองวันครับ
อ๋อสองวัน เอาเอาไปอีกเหรอเอาไป เมื่อกี้ได้แล้วเอาอีกแล้ว
ปกติผมก็เป็นเด็กวัดครับ
เอาไปแล้วเหรอ
อ่ามีอยู่แล้ว
มีแล้วพี่
เป็นเด็กวัดแล้วก็
อ่าเป็นเด็กวัดเหรอ
ปกติผม ผมก็ยังพาลูกพาเมีย หากินที่วัด
อ๋อ
ไป ไม่รู้จะทำอะไร
เอา เอา
หมดทาง
เอาหมดทางแล้วเอาเอา
ครับ
นี่ดูนะ ไปดูเองหัดพุทโธสวดมนต์ไหว้พระ ฟังธรรมนะไปไปไม่ไม่ต้องเปิดอยู่ริมทางไม่ค่อยสะดวกไป เดี๋ยวรถเยอะ เอาไปเปิดฟัง
มี
นะ
ผม เมื่อวานนี้ไปเก็บของเก่าที่วัดป่า ภาวนาของสิบห้าครับ
เอา
หลวงพี่ก็ชวน
ชวน
ชวน
ชวนไปไหน
ชวนนั่งสมาธิ
ชวนนั่งสมาธิ
โยมมองว่า
เอา
ยังให้ขวดให้ของเก่ามา
เรียบร้อยไหม เออ เอารองเท้าไปคู่นึงใส่ ของโยมต้องใส่หนีบหรือว่าใส่แบบไหน ใส่ใส่สวมได้ไหมหรือว่าต้องหนีบ
ปกติแล้ว ผมก็เก็บของเก่าก็
เอาไปเอาไปเอาไปขึ้นรถไปก่อนเลย ของโยมเบอร์เบอร์หกเบอร์เจ็ดนะ
ต้องต้องต้อง
ของของแฟนนะเบอร์เบอร์สี่พอมั้ง เผื่อไปให้สองคู่แล้วกันเอาไป สี่กับเจ็ดนี่เบอร์เจ็ดมีไหม
เดี๋ยวเบอร์สี่กับเบอร์ห้า
มีเบอร์สี่เหรอเอาเบอร์สี่เอาไปฝากภรรยานั้นไป แล้วเบอร์อะไร
เบอร์ห้า
เบอร์ห้า เบอร์ห้าไม่ได้หรอก เล็ก
มีมีที่นี่เหรอ นี่นี่นี่อยู่นี่
เออมาเบอร์ไหน เบอร์อะไร
งั้นลองใส่ดู
นี่ใหญ่ไปไหม ตัวใหญ่จังเลย อ่าลองดูดิ
ลองดูก่อน
อ่าสวมดู สวมดูดิได้ไหม
จะเล็กไปใช่ไหม
น่าจะได้ได้ได้
จะเล็กเล็กเล็ก
ได้แต่มันยืดได้ยืด
มันขยายได้ได้ได้ยืดได้
อ่า
ได้
แต่เล็กเล็กไปนิดนึง
ได้ฮะ ไม่ไม่เล็กมันยืดได้นะเจ้าคุณ
มี
ยืดได้ยืดได้
ยืดได้นะเจ้าคุณ
มีใหญ่กว่านี้ไหมล่ะ
เจ้าคุณคู่นี้โอเคเจ้าคุณคู่นี้โอเคแล้ว
ฮะ
คู่นี้โอเค
ได้ครับได้
อ่า เอาดูดิ
ดูเลยหลวมเลย เบอร์สี่
เราลองดูดิ
คู่นี้ได้
ได้อันนี้ได้อันนี้ก็ได้
อันนี้สบายกว่าไหมเนาะเบากว่านะ
ครับครับได้
ดึงดึงเองออกไป เออ ขาไปหาหมอดีกว่านะกลัวเดี๋ยวเกิดเป็นเชื้อบาดทะยักเป็นปีแล้วเนี่ยมันไม่หายอ่ะ อันตรายแล้วล่ะ
เดี๋ยวมันจะดำ
เดี๋ยวผิวมันเริ่มดำแล้วนะ
ดำแล้วก็สร้าง
ไปหาหมอ นะเสร็จจากหลวงพ่อแล้วไปไปหาหมอดีกว่า เดี๋ยวก็ตรวจดูเพราะสีผิวมันเริ่มเปลี่ยนแล้วมันเริ่มยุบ มันเริ่มนะ
แล้วเดี๋ยวแมงวันตอมด้วย
เพราะตอนนี้มันดูแล้วเนื้อมันยังโอเคอยู่นะแต่ว่า ถ้านานไป
ระวังรถ
นานไปอ่าไปแล้วรถเยอะ หัดพุทโธไปเรื่อยๆต่อจากนี้ไปนะ ไปโชคดีแล้ว ชีวิตคนญาติโยม ธรรมะ ท้ายที่สุดก็ให้เห็นว่าสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม มีความผูกพันเป็นแดนเกิดติดตามให้ผลกัน เราเป็นผู้สร้างมันขึ้นมา นี่โยมเขาก็ยังร้องอยู่นี่ เออชีวิต อยู่ๆวันนี้ก็ พระมาโปรดได้เงินไปห้าหมื่น เออดูดิดูสภาพโยมเห็นไหม ดูดูกระโพกกระเพกชีวิตคน เก็บขยะ เขาก็รู้ไม่ใช่ไม่รู้ว่าเชื้อโรคคืออะไร อืม อ่าลุกขึ้นรถ ใช้ไม้เท้า ขาก็เป็นแผล มือก็ข้างเดียว ยังหาเงินให้ลูกเรียนหนังสือ เออชีวิต เอาตามที่เห็นโยมสาธุ